สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการควบคุมมิกเซอร์ผ่านสาย LAN โดยไม่ใช้เราเตอร์ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ขั้นแรกนะครับก็ให้เราเชื่อมต่อมิกเซอร์กับคอมพิวเตอร์ของเราผ่านสาย LAN โดยเสียบที่รู LAN ตรงๆเลย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ fix IP ของทั้ง สอง เครื่องนะครับ โดยที่มิกเซอร์นะครับก็ให้มาที่หน้า setup ของมิกเซอร์ไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์รุ่นไหนๆในหน้า setup เนี่ยเขาจะมีแถบที่เป็น network นะครับให้เราเข้ามา และข้างในเนี่ยก็จะมีตัวเลขเนี่ยให้กรอกอยู่ สาม ชุดด้วยกันเนาะปกติแล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันจะล็อกไว้นะครับให้เรากดปิดฟังก์ชัน ดี เอช ซี พี ตรงนี้ก่อน หรือว่ามิกเซอร์ตัวอื่นก็จะมีปุ่มอยู่ที่อื่นเนาะให้เราตั้ง IP address ขึ้นมา ส่วน IP address ไหนนั้นก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ผมจะแนะนำเป็น IP ยอดนิยม หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสอง ตัวเลข หนึ่ง เราจะเว้นไว้นะครับ ให้เราเริ่มที่ สอง ส่วน Subnet Mask ให้เราเลื่อนลงมา และใส่ สอง ห้า สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้า และ ศูนย์ Gateway ปล่อยทิ้งไว้ได้เลยไม่ต้องตั้งค่าก็ได้ เสร็จแล้วให้กด Assign หรือว่ากดตกลง ทีนี้ mix ตัวนี้ก็จะ fix IP เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้เรามา fix IP ในคอมบ้าง โดยไปที่ตรงลูกโลกตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเน็ต ถ้าเกิดมีเน็ตแล้วมันก็จะเป็นรูปคอมพิวเตอร์เนาะ กดคลิกขวาไปที่ Open Network and Internet Setting ให้เรามาที่คำว่า Change Adapter Option นะครับ เมื่อเข้ามาก็จะเจอกับ device หรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับ Network ที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้มีอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีบลูทูธ มีรู LAN แล้วก็มี Wi-Fi ให้เราไปที่รู LAN ที่เราใช้เสียบนะครับ ส่วนใหญ่จะชื่อว่า Ethernet กดคลิกขวาแล้วก็กดที่ Property ให้เรามาที่คำว่า Internet Protocol เวอร์ชันสี่ นะครับ กดคำว่า Property ในหน้านี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนที่ติ๊กตรงนี้ให้ลงมาเป็นอันข้างล่างนะครับ Use the following ไอ พี address และให้เราใส่ IP address ให้คล้ายกับตัวเมื่อกี้นะครับ โดย สาม หลักแรกจะต้องเหมือนกันแต่หลักสุดท้ายเนี่ยให้ต่างกันไปเล็กน้อยนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสาม แล้วกันตัวนี้ ส่วน Subnet Mask ก็ให้ใส่เหมือนกันนะครับ สอง ห้า สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ เสร็จแล้วให้กดตกลง แล้วก็ปิดแท็บนี้ไป แล้วเดี๋ยวเรามาลองควบคุมมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ดู เมื่อเข้ามาในแอปของ เอ็ม สามสิบสอง นะครับ ให้ไปที่ Setup เพื่อทำการเชื่อมต่อมิกเซอร์แบบปกติเลย จะเห็นได้ว่าตัวโปรแกรมจะเจอมิกเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากด Connect เดี๋ยวผมจะลองเลื่อน fader ที่ หนึ่ง นะครับ ดูว่ามิกเซอร์จะไปด้วยหรือเปล่า มิกเซอร์ไปด้วยเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าเราเชื่อมต่อสมบูรณ์แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับคนที่อยากควบคุมมิกเซอร์แบบต่อตรงๆเลยไม่ผ่านเราเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ให้ยุ่งยากนะครับ ใช้สาย LAN เพียงเส้นเดียวก็สามารถควบคุมมิกเซอร์ได้ ไม่ใช่เพียงมิกเซอร์ Midas เอ็ม สามสิบสอง อาร์ เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นก็สามารถทำได้แบบนี้เหมือนกัน แต่การตั้งค่าเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละมิกเซอร์เนาะสำหรับวันนี้ AT How To ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ